พระเอกโอ้มาขาย
แฟนคลับตัวจริงครับจากบ้านเจียง
บัตรสอยดาว
นะครับของอำเภอภักดีสังคมครับติดตามมาดูหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ประเทศงานของบ้านพ่อเราครับ
พี่โบครับพี่โบ บัตรราคาจักบาท
ตอนนี้อีเมลแล้วกำลัง้
โอ
ซื้อบัตรไปร่วมงานกับพระเอกกันนะว่าสั่นโอ้ย
เท่เท่ เอาขายหลายๆ
แม่นั้นเบิ่งมาเบิ่งลูกข้าวท่านว่าเออเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นะครับ เบิ้งครับพี่น้อง มีผู้ใดมาเนี่ย
นะครับ
มีน้องโบวัชระครับ
ผมมักหมอลำนะเออ
น้องบีบุษกร
มักลูกมักหลานมักการแสดงมักศิลปะอ้าวเดี๋ยวรอชมครับวันนี้ระเบียบวาทะศิลป์จัดเต็มแน่นอนครับ
สวัสดีจ้าน้องบี ขายบัตร ครับ
เอาตอนนี้นะครับพระเอกหมอลำในหมอลำครับร่วมนะครับในการร่วมด้วยช่วยเหลือนะครับหรือว่าเป็นการร่วมทำบุญกับทางวัดโดยการ
เอาผู้ใดนี่ ผู้ใด น้องเต้ยครับน้องเต้ย โอ้
ลงมานะครับเพื่อจำหน่ายบัตร
ไผนี่ไผนี่
เพื่อจำหน่าย บัตรไหสวรรค์แล้วก็มอบรางวัลนะครับให้กับผู้โชคดี
สุดยอดครับ
นะครับนี่โอ้ย
นี่ครับทีมงานเฮา
ทางนี้มันหอบในสิ่งไปแล้วเอาอีกวันละสั่นเขาสร้างก็ได้วันเนี่ยเราเอา
มาซอยบัตร สายดาวครับพี่น้องคนหลายครับ
โอ้ยยังไงนั่นหอบไปอีกละหมอหุงข้าวไปอีกแล้ว
ของรางวัลคนหลายครับพี่น้อง ป้าดของรางวัล
เธอ
บัตรเท่าไหร่ครับแม่บัตรสิบบาท
โอ้
บัตรสิบบาท
โห สองไม้สองมือสองเส้นเต็มเป่า
ของรางวัลพี่น้องนี่ราคาสิบบาทมาได้ดิ
แม่ไม่มองไว้บ่อยแม่อย่าไปนอนหลับเด้อเขาจะรักหมอหุงเข่าได้แผ่นเรื่องบอลล้ำน่ะ
อ่า โอ้ สุดยอดเลย
พี่น้องครับเดินทางเข้าวัดนะครับตอนนี้หน้าวัดก็จะมีตู้ไม่ใช่ตู้ก็เป็นพระคุณเจ้าท่านนั่ง
สุดยอดดิเลย อ่า สวัสดี
อยู่ด้านหน้านะครับเพื่อให้ท่านได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะเดินทางเข้า
เอฟซี ประเทศลาวครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง
ในบริเวณวัดนะครับดังนั้นนะครับก็จะมีบาตรตั้งนะครับท่านสามารถที่จะ
หน้าเวทีระเบียบวาทศิลป์ครับเมื่อนี้เขาทำการแสดงอยู่ วัดมัชชิมวาสครับอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับ
ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับสิบบาทยี่สิบบาท นะครับถือว่าเป็นการ
ครับ
บูชานะครับวัดนะครับเป็นการที่จะ
ลูกกับคนบ้านนู้นขีดตุ้นนี่ละ แต่ว่าลูกไปเหตุงานอยู่กับระเบียบ
ขออนุญาตนะครับเข้า ในพื้นที่วัดนะครับในการทำบุญงานร่วมงานประเพณีบุญเดือนหกนะครับพระคุณเจ้าท่านนั่งอยู่ด้านหน้านะครับมีบาตรตั้งอยู่ครับ
เออ เออ พอท่านได้ล้ำดอก นี่ครับ
ท่านเดินทางเข้ามาท่านก็สามารถที่จะร่วมทำบุญเบื้องต้น
นี่ครับพี่น้อง ฟ้าสวรรค์ของรางวัล
นะครับที่หน้าวัดได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านมีโอกาสได้ร่วมทำบุญได้ร่วมกิจกรรมกับทางวัด
อ๋อพี่น้อง สอยดาวบัตรราคาสิบบาทครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ซื้อบัตรไหสวรรค์นะครับราคาสิบบาทครับวันนี้นะครับ
สิบบาททุกอย่างครับพี่น้อง เออ
ภาษาบ้านเขาว่า
โอ้ที่พระเอกที่ขายดีครับวะ
อัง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 เราพังสิแน่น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 คน
กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณมากๆครับผม
แน่นพี่แน่นนอก แน่นผู้คนมาร่วมกิจกรรมนะครับแน่นผู้ที่คนมาร่วมั
สวัสดีคร บโดนโดนได้ไล่พี่น้อง
เป็นบูชาที่ตามประเพณีนะครับของวัดใหญ่บ้านขาว
เทึ่งสัญญาณแหน่เทึ่ง
นะครับนะอนุโมทนาพี่น้องครับ
อีอย่างหลายๆอย่างครับมื้อนี้
นะครับการร่วมไอสวรรค์นะครับการซื้อบัตรนะครับถือว่ามัน
พื้นที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สวรรค์ว่าท่านได้ทำบุญกับทางวัด
เทึ่งสัญญาณดีเทึ่งบรรยากาศดีก็เลยไล่ให้เบิ่ง
นะครับ อีแม่เอา เอาไปยี่สิบบาทแล้วว่าเอาไป สองบาทก็มาสั่นว่าเออมันลอยมันจบก็ว่าสั่นมันอยู่เลิกก็สั่น
เดี๋ยวช่วงที่ ลงเหนือนี่ พยายามสิไล่ให้เบิ่งซุมือซุมือ
นะครับ บางคนบอกว่าผู้ใหญ่
อันไหน ได้ยังแน่
อะไรว่าคนละร้อยให้พระเอกแล้ว
เตรียมและยาสีฟันน้ำยาล้างจาน
เออ
เออ
สิบบาทแจกทุกอย่างสิบบาท
อ่า พยาบาลเดี๋ยวคนนึงนะโอ้ยพยาบาล เท่เท่กบกบผมว่าไห้แค่ไม่ว่าเนี่ยไห้แค่
วาดนะ
เท่น้ำที่หก
เอ
เท่กบกบกับว่าไห้ทุกเที่ย
อ พี่น้อง
อ่าเสื้อไหมป้าตัวนี้สวยงามมากครับสีอ่า แดงแม่มะขามครับสวยมากครับนี่สำหรับสุภาพบุรุษโอ้โห
สวรรค์ของรางวัล
ได้กระติกน้ำได้เสียไหมครับนี่จบยี่สิบบาทได้สองอย่างปัดติโทปัดติโท เอา พี่น้องเอานะครับบ่เป็นธรรมดานะครับคุณบัตรใหญ่นะครับของรางวัลออกนะครับเออ
ไปพ่อโคศก
อ่าต้องซื้อออกให้เปิดก้อนก้อนนี่แหละเนี่ย
บัตร
ก้อนหมอลำเลย
บัตรสิบบาทอีเด้พี่น้อง
นี่
นี่ครับสิบบาทอีนี้
หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบกำลังมาถ่ายทอดสดด้วย
ทีมงานหมอลำเข้ามาซอยขายบัตรครับโบวัชระ
เออ นะครับแล้ว เอ็มร้อยแจกทองหรือยังเนี่ย
นี่ครับ
เออ
ตอนสามทุ่มพ่อสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มนะครับเดี๋ยวจะมีการแจกทองจากฝาเอ็มร้อยด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีสี่ร้อยครับผมสวัสดีครับ
ครับมีมามีพอมา พี่พี่น้องน้อง อ่า หลวงป้านาอามาเดินทางเข้ามาแล้วครับมาร่วมทำบุญกับทางวัดครับ ที่กองบริการหรือ
บ้านข่าวนี่เพิ่นที่ดังผ้าไหมได้พี่น้อง
นะครับจะทำบุญแบบ
เบิ้งผ้าไหม
มี สามารถได้ของติดไม้ติดมือก็คือ
ผ้าไหมแท้ได้ครับนี่
รวงไหสวรรค์ครับบัตรราคา
สิบบาทครับ สิบบาทได้ผ้าไหมนะครับนี่
สิบบาท นี่สิบบาทนะครับสิบบาทนะครับของใหญ่ก็สิบบาทนะครับกระติกน้ำก็สิบบาทเสียไหมก็สิบบาทสิ่งไหมก็สิบบาททองคำก็สิบบาทจักรยานก็สิบบาท
ซอยซอยน้ำแดงเอาผ้าไหมนั่นแหละ ผ้าไหมนั่นแหละบักหลายหนึ่ง
ทุกอย่างสิบบาทครับอยู่ในร้านนะครับนี่
ของ สุดสิบบาทบักหลายให้
ตอนนี้ร้านขาย
โอ้สุดยอดสุดยอด
ยี่สิบบาทเอานี่สิบบาทนี่สิบบาทครับมา
เออ
พี่น้องมาครับนะครับ
มา
โอ้ เอารถอีแม่รุ่นรุ่นไปโชคกันมาได้อีแม่เด้อโชคมันนะครับ
สุดยอดสุดยอด
อยากได้อะไรให้ได้นั่นเด้อแม่เด้อเล็กเอาเพ่งเล็กเอาครับถอยด้วย
คนหนาไปที่กันหลายครับพี่น้องเริ่มหลายแล้วครับ
นะครับ อ่า
งานฟรีเด้อพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดสีทำบุญครับผ่านประตูคนละสิบบาทเช่าบาท
ขออนุญาตนะครับเออตอนนี้นะครับพี่น้องกำลังลุ้นรางวัลกันนะครับลุ้นรางวัลกัน
มาจ้างหมอลำมาเบิ่งฟรีแหละเนาะ
พี่น้องหลายท่านหลายคนเดินทางมาจากหลายพื้นที่หลายต่างอำเภอต่างจังหวัดครับมาเยี่ยมชมงาน
นั่นมา
ของวัดพระพุทธวัดใหญ่บ้านเขว้านะครับท่านจัด
ว้า
จะไม่เป็นประจำทุกปีนะครับทุกครั้งทุกปีครับยิ่งใหญ่ทุกปีครับงานประจำปีของวัดพระชิมวาสวัดใหญ่บ้านเขว้านะครับแต่ละปีนี้หมอลำนะครับใหญ่ๆทั้งสองวัน
เอ้ย อ่า เออ สุดยอด
เป็นวันในเล็กไม่นะครับใหญ่ๆวัดใหญ่ทำนี่คือวัดใหญ่ หมอลำใหญ่นะครับทั้งสองคืนครับนาววิหกผ่านไปแล้ววันนี้
สุดยอด เออ ขาย
ระเบียบวาทศิลป์นะครับหมอลำใหญ่
ขายขายบัตรละสิบบาทไปจ่ายครับมาล่ำให้อีพ่อ
นะครับ หมอลำยอดฮิตติดอันดับนะครับถือว่าหมอลำระดับท็อปนะครับของประเทศไทยเรานะครับเอาตอนนี้รางวัลก็
นี่ก็ที่เพิ่ม
กำลังขายดีขายดีครับพระเอกหมอลำนางเอกกับหมอลำซอยขาย ซอยเงี้ยหลอดอยากซอยเงี้ยหลอดนะครับ
นี่ครับบรรยากาศทางเขาพี่น้อง
ผู้ใดอยากให้ทิปหมอลำนะครับ
ทางหลวงพี่เพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละครับ
มาซื้อบัตรแล้วก็ไปล้วงไห
ผู้ใดเขามากก็เสีย
นะครับล้วงไหต่อคิวล้วงไหตรงหน้าพระเอกนางเอก
ผู้ใดถ้าจะมาเสียแหละ กระทำบุญคนละสิบบาทห้าบาท
ระบบเสียงเริ่มมาทำงานแล้ว สิบบาทครับด้านหน้านะครับมีการจำหน่ายบัตรตรงหน้านะครับอาจจะไม่มีป้ายนะครับ
คนหลายคนหลายครับพี่น้อง
โอ้นี่ชุดนี้จำได้ครับจากร้านแม่ทองสุขครับนี่สวยงามมากครับเปิดอัน
โอ้คุณล่ะ ยกไปจักบาท ร้อยหนึ่งได้ป้าได้สินไหม
อันสินอันสินแบบนุ่งง่ายๆครับนุ่งสินป้ายสินป้ายนะครับเป็นฝ่าฝ่ายนะครับสลับสีสวยงามครับอีหมออีเมียครับพื้นโชว์ความ
คุ้มแล้วนี่คุ้มแล้ว ผืนหนึ่งเนี่ยกับว่าแม่นที่ แปรพันหมดตอนนี้เนาะ เออ
เมียใส่ยางโชว์สามรอบลูกเอามา
ไหมแท้ ไหมบ้านข่าวบ่ต้องห่วงครับพี่น้องเมืองเขาไหมอยู่แล้ว
เสื้อยืดก็มีนะคะท่านเสื้อยืดก็ออกดีค่ะ
เสื้อยืดนะครับนี่
บรรยากาศกับ
เสื้อยืดก็มีเสื้อทำงานก็มีครับนะครับ
ฝนปล่อยๆนิดๆครับพี่น้อง
ใส่แล้วท่านจะยืด
เสือบ้านแม่ทองสุขเจ็ดสิบตัวก็ออกเรื่อยๆตอนนี้เหลือประมาณ
ไปใจ
ไม่ถึงยี่สิบห้าตัวนะคะ
โอ้โห
จากเจ็ดสิบค่ะ
บอกไปไกลไปไกลเครื่องเรื่อง เอามาครับ
นี่ครับบรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้อง
ยังมีรางวัลใหญ่ๆเสื้อไหมด้านหน้าพี่น้องจะเห็นอยู่ยังเหลือเยอะอยู่ครับน่าจะประมาณเกือบร้อยแล้วล่ะเออเพราะว่าปีนี้ได้ประมาณหลายร้อยตัวครับที่พี่น้องบริจาคมา
อ่า พระเอกยนมาแล้วครับ ไม่ใช่ขายบัตรแต่ ขาย
ละละสิบตัวละละยี่สิบตัวละละห้าสิบตัวเจ็ดสิบตัวมีพี่น้องก็บริจาคมาโอ้มันเอา
นี่ครับ นี่แหละครับ บูธผู้สนับสนุนหลักครับ
นะครับตอนนี้ที่อยู่บ้านเขาที่อยู่
บูธเอ็มร้อยห้าสิบครับผม
นี่เอาเอาไม่ได้
แจกท่อง ตอนนี้เหลือแค่สองรางวัลแล้วพี่น้อง นี่ครับบูธ เอ็ม ร้อยห้าสิบ หลังจากโชว์แรกผมก็จะ ผ้าขึ้นจับท่องให้พี่ให้น้อง
เออเอาเอา
มาเลยค่ะ
สองรางวัล
ไห่ทองคำไห่บ้านไหตะวันยังเหลือลายอยู่ค่ะบัตรละสิบบาทเท่านั้นค่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นใส่เหรอเท่คือจัง
สิบบาทก็ได้หนึ่งบาทซื้อร้อยบาทก็ได้สิบบาทค่ะ ก็ได้แถมและค่ะได้ยิ้มบานๆหน้าตาแม่ค้าเลย
เอาปะ พอแล้ว
คนสวยๆค่ะ
อ่า
มาลำค่ะค่ะ
นะครับ
ของแถมอยู่ที่ข้างในใช่ไหม
อีกบูธหนึ่งก็
ใช่ค่
จะเป็น
เรายิ้มเป็นของ
ะ
น้ำปลาร้าต้มสุกแม่บุญล้ำครับ
แถม เพราะฉะนั้นคนขายหน้าโบก็ยิ้มไว้ยิ้มไว้
ผู้สนับสนุนเท่าพี่น้อง นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีสี่ร้อยครับผม
ยิ้มรับยิ้มรับพี่น้องมาหลาย
ผู้สาวพวงวันไงยิ้มหวานทุกคนค่ะ
อีกหนึ่งบูธครับ ยาสีฟันดาลี่ครับ
เป็นไง
ของง่ายออกแล้วค่ะไซส์ค่ะ
ฟันขาวสดชื่นต้องดาลี่ครับพี่น้อง
ไซส์
อ้าวใส่โซ่ใส่หมันใส่มงคลออกไปอีกแล้วโอ
ความยาวไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบ
้
สถานที่ก็
เซนติเมตร
พอดีละบุญเป็นหกแล้วตรงตรงมือนี่ละได้ใส่แน่ละเออ
บ่ค่อยแคบปานใดครับพอสมควรพี่น้อง แต่ว่าหลังเวทีแคบเพราะว่ามันติดกับอาคาร
กล่องพลาสติกใหญ่ก็ออกแล้วนะคะ พัดมือถือ พัดลมมือถือออกแล้วเบิ้งเบิ้งมาล้างไปแล้วก็พัด้ไปค่ะ
โอ นี่พอดีเลยครับบรรยากาศแบบนี้มีพัดนะครับไปช่วยพัดดีด้วย นะครับแต่วัดใหญ่ปีนี้โชคดีครับบรรยากาศไม่ร้อนเหมือน
โอ้ย สวัสดีครับ
การจัดงานที่ผ่านมาครับ
ใหญ่ก่อนนะ
นี่หลายๆวัดจัดงาน พี่น้องยังเห็นครับอยู่
แม่นมาอยู่ระเบียบแล้ว
คนยังลายยังแน่นนะครับแต่วันนี้ปีนี้ถือว่าโชคดีของพี่น้องนะครับที่เดินทางมาชมงานที่วัดมัชฌิมวาสครับ
กลับไปอยู่พระท่านอยู่พ่อสามมือแล้วตัว
เสื้อผ้าไหมก็ออกค่ะเสื้อผ้าไหมสี
พี่สาวครับพี่สาว
เบอร์แปดห้า
ฮะ
อันนี้ช่องของ
เพจ
ข้าวสารก็ออกหมอนก็หมอนพิงก็ม
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดี
ีค่ะ
เอฟซีสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ท่าน
ทั้งนี้มีแต่น้อยไห่นะคะบยอมร่วมไห่
มาจากมือแล้ว
บรูวายานแม่ค้าหรือญาติผู้ใด
มาในซีมือนี่ เดี๋ยววันพุธ
จะรีบกลับมืออะไรบ้าง
ประมาณพุธพฤหัส
โอ้ยอยู่จนจะจบงานแล้วมาตอนนี้
เอามารู้ว่ามาถ้าจะเป็นน้อง
พิธีกรฝ่ายหญิงเอาเอาลงเอาออกรางวัลไหมครับเนี่ย
ช่องของระเบียบจะก็อยู่สาวน้อย
ก็คิดว่าถ้ายอดไม่ถึงสามแสนวันนี้จะเอาลงนะคะ
ปักเขาไงปักเขาไง ปลาคอใหญ่ เออปักเขาไงอยู่สาวน้อยเดี๋ยวนี้มาอยู่ระเบียบ
แล้วรอ รอรอฟังผลครับว่าจะเอาพิธีกรฝ่ายหญิงนะครับลงไถครับ
น้องสายน้องสาย เออคือมาเข้าไปบ้านน่ะน่ะ ตอนเว้นคือมาเข้าไปบ้าน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาซื้อบัตรรางวัลมาล่วงไห้ซอยเนี่ยค่ะถ้ายอดมื้อนี้ไม่ได้ถึงสามแสนนี่
ว่า มาจะมามีฐานบังไฟ เนี่ยคันนี้คือรับรางวัลจากบังไฟในที่สองกับที่สาม
พิธีกรที่ได้ลงไห้ใช่ไหมค่ะ
ครับ ลุ้นแล้วครับว่าพิธีกรจะได้ลงไถไหมนะครับวันนี้
ไฟดาวสิเนี่ย ขนมได้แค่ขนมไปเพราะว่ามันเข่าอันเซเว่นมาเลย
ต้องยอดสามแสนนะคะท่าน ไม่ถึงสามแสนหนูต้องลงไห้
เขาให้หมูถุงนึงแล้วให้เด็กน้อย
โอเคครับเอา